สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่าคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอช อาร์ ซี ประชุมกันเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และลงมติด้วยเสียงสนับสนุน สิบเจ็ด เสียงคัดค้าน หก เสียงแต่งดออกเสียงมากถึง ยี่สิบสี่ เสียงจัดตั้งผู้เชี่ยวชาญอิสระเพื่อสอบสวนและตรวจสอบสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในรัสเซีย ทั้งนี้นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ ยู เอ็น เอช อาร์ ซี จัดตั้งกลไกพิเศษดังกล่าวเพื่อดำเนินการกับสมาชิกที่เรียกว่า พี ไฟว์ หมายถึงสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น เอส ซี ที่นอกจากรัสเซียยังได้แก่สหรัฐ จีน สหราชอาณาจักร และก็ฝรั่งเศส มติดังกล่าวนั้นเนี่ยครับ เสนอโดยอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรและสนับสนุนโดยสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ยกเว้นฮังการีร่วมด้วยสหรัฐ ญี่ปุ่น ยูเครน โคลอมเบีย ขณะที่จีนออกเสียงคัดค้านการลงมตินี้ที่มีการระบุด้วยว่ารัฐบาลรัสเซียสร้างบรรยากาศแห่งความหวาดกลัวด้านกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนั้นก็ออกแถลงการประณามเหตุการณ์ดังกล่าว อย่างไรก็ตาม ยู เอ็น เอช อาร์ ซี เป็นหน่วยงานซึ่งได้รับเสียงวิจารณ์ไม่น้อยจากหลายฝ่ายเกี่ยวกับการเมืองภายในจากการที่สมาชิกมีทั้งสหรัฐ รัสเซียและจีนโดยการลงมติเกี่ยวกับรัสเซียเกิดขึ้นเพียงวันเดียวหลังที่ประชุมมีมติเสียงข้างมากฉิวเฉียด สิบเก้า ต่อ สิบเจ็ด เสียงและงดออกเสียง สิบเอ็ด เสียงไม่รับรองมติที่เสนอโดยกลุ่มประเทศตะวันตกขอให้ ยู เอ็น เอช อาร์ ซี หารือแบบเปิดเผยเกี่ยวกับสถานการณ์ละเมิดสิทธิมนุษยชนในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ของประเทศจีนนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจน่าติดตามนะครับว่าเมื่อทางด้านสหประชาชาติหรือว่าคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติได้มีการดำเนินการนะครับที่จะมีการตั้งผู้เชี่ยวชาญอิสระสอบสวนและตรวจสอบสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในรัสเซียนั้นเนี่ยเมื่อตั้งมาแล้วการทำหน้าที่นั้นจะเป็นอย่างไรซึ่งที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับองค์กรแห่งนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาว่าเอ็นเอียงเข้าฝั่งสหรัฐอเมริกาและก็ชาติตะวันตกมาโดยตลอดและคราวนี้เนี่ยครับเมื่อมาตั้งผู้เชี่ยวชาญอิสระในการตรวจสอบรัสเซียนั้นเนี่ยครับก็จะดูว่าชาติสมาชิกให้การยอมรับหรือไม่ก่อนหน้านี้พยายามที่จะมีการตรวจสอบจีนด้วยนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนั้นเสียงคัดค้านในการที่จะตรวจสอบนั้นเนี่ยมากกว่าเสียงที่สนับสนุนนะครับก็เลยตกกันไปแต่ว่านี่แหละครับล่าสุดนั้นก็ดำเนินการในการที่จะตรวจสอบรัสเซียนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเนี่ยครับนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศเนี่ยครับก็ฝากกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews และท่านจะไม่พลาดข่าวในทุกๆวันที่ทางช่องนั้นได้นำเสนอโดยเฉพาะแง่มุมการเมืองระหว่างประเทศแล้วก็ความขัดแย้งทั่วทุกมุมโลก